Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Payday 2 The Hit นะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> Payday 2
มาเดนวิทอะไรครับ
ก
แม่ง The Hit ไปงั้น ไปนู่นเลย ก็อยู่ใน กับ
The Heat เลย
map Firestarter นะครับผม
ภาคหนึ่ง
ตอนนี้เราจะมา stealth กับ day แรกนะครับ ส่วนมากเขา มันที่จริงมัน stealth ไม่ได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราจะทำให้เหลือเชื่อครับ กับ
ำแต่ว่าได้
อ่ะ
เตลบาได้ดอก
มันก็ stealth ได้แต่ว่ามันยากมากครับแต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้อง stealth แต่อันนี้อยากจะมา stealth ให้ดูกันเฉยๆ
ครับผม
แหกกฎครับเราต้องแหกกฎ
แหกโคนครับเราต้องแหวก
แหกกฎ
แหกกฎ
แนวครับ
นอกกรอบ
แหวกแนวครับ
ไปครับ
คือตอนแต่ก่อนนะครับเขามีคนเคย stealth ไว้อยู่แต่ว่าเนี้ยมันจำนวนแก๊งมันเยอะมากครับแต่ว่าเราก็
ใช่ฮะ
บอดี้แบ็กไม่ได้เลย
ดื้อดึง
มันไม่มี
body bag ก็ซื้อไม่ได้แล้วด้วยแต่เราก็ดันทุลังครับ ไปเราไปกันดีกว่า
ดันทุรัง ให้ตายเถอะ
จบ ไปลองกันเลยดีกว่า
ไอ้ยะ
ไปสิครับรออะไรครับ
แล้ววันเปอร์เซ็นต์นี่แบบ มาเอาอะไรมาบ้าง
โหแจมไม่เอา jammer มาแจมครับ
เอา เอามาทำไมครับแจมมันจะเป็นเหรอครับด่านนี้
เอามา จำเป็นครับ
จำเป็นใช้ทำอะไรครับ
ไว้วางครับ
เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์กล้องก่อนนะ
ครับผม
<laughs> ยิงไม่ถึงตรงนี้
มันอยู่ตรงนู้นได้เดี๋ยวประเด็น
เขายิงไม่ยั้งเลยเขา
ทางนู้นครับทางนู้นทางนู้น
ไอพี่กล้องข้างบนหัวพี่กล้องข้างบนหัว
กล้อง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  โอ้ย ตืดตืด อะไรกันเนี่ย
คือก่อนอื่นนะครับด่านนี้ต้องสำคัญมากเลยพยายามหากล้องให้ครบครับ แล้วยิงเคลียร์ให้หมดเพราะว่าเวลาเรายิง เวลาเราไม่เคลียร์กล้องให้ครบก่อนแล้วเราไปฆ่าคนสุ่มสี่สุ่มห้านะครับมันจะ อาจเลิศง่ายๆเลยครับ
อันเลิศง่ายไง
กล้องปกติเวลาเรามันเห็นเราเงี้ยครับมันจะค่อยๆติดติดติดแต่ถ้ามันเห็นศพเมื่อไหร่มันจะเร็วกว่าปกติมาก ฉะนั้นเราต้องเคลียร์กล้องให้ได้ก่อน
ครับผม
มีตัวหลุดไปข้างหลังครับ
แล้ว
มีครับ2ตัวครับ
ระวังเช็คกล้องด้วยนะครับตรงนั้นเช็คกล้องด้วยนะ
สามตัวครับยังยิงไม่ได้ครับพี่
ยิงรวดเดียวได้ครับถ้ามันอยู่แนวเดียวกันยิงรวดเดียวได้เลยครับปึ้ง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 ไปเลย แต่ต้องเช็คกล้องก่อน
งานของผมเสร็จหมดแล้วนะครับ
มันมีกล้องอยู่พี่
งานผมเช็ค
อ๋อถ้ามีกล้องอยู่ก็ต้องยิงกล้องก่อน
ก็ยิงกล้องก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปดูให้แบบ
ทางนู้นยังยิงกล้องได้ไหม
ยิงหมดแล้วกล้องตรงนี้ไม่มีแล้วครับ หรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คอีกรอบนึงครับอุ้ย
มันจะมีกล้องอยู่ในซอกครับยิงกล้องหน่อยครับ
เฮ้ย
ยิงกล้องถึงไหมนั่นน่ะ และฆ่าเลยครับ
นัดเดียวพอครับระดับผม
โอเคเนี่ยไล่ฆ่าเลยครับ
มีสองตัวยืนมองหน้ากันอยู่นะ
โอเค เขากำลังจูจีกันนะผม
อย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บคนล่าสุดนะผมมันยังไม่เดินไป
เดี๋ยวพี่ยิงตัวไกลนะคุณยิงตัวใกล้นะ
มันมีสองคนนะ
โอเคครับ
นับครับหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสอง
โอ้โหเป็นทีมมากเลยเพคะ
สวยครับ
ที่จริงตรงนี้ไม่เก็บศพก็ได้นะ
ยังไม่ต้องเก็บนะผมว่ายัง
เอาเก็บไปได้หนึ่ง
เออเมื่อกี้ไว้ตรงเนี้ยพี่มัน alert ไปแล้วรอบนึงผมเก็บดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
มุมผมเห็นแค่กาดแค่ตัวเดียวครับ
กากเลยแค่ตัวเดียวโอ้โห
อ๋อเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่หน้ารถครับอีกตัวหนึ่งอยู่หน้ารถ แต่ผมแท็กไม่ถึงครับ
คือมันมีวิธีที่แบบว่าสมมุติว่าตัวนี้ มันยืนอยู่ในตำแหน่งที่แบบเวลาล้มอ่ะล้มลงไปแล้วมันมีอะไรบังอยู่เงี้ยมันก็ฆ่าได้ครับแต่ว่าเราต้องทิ้งระยะห่างจากตัวที่มองเห็นด้วยเพราะว่า
โอ้ เฮ้ยตรงนู้นอย่าพึ่งนะ
ถ้าอยู่ใกล้เกินไปมันจะ alert
หน้าโกดังหน้าโกดังเยอะมากตอนเนี้ย หน้าโกดังประมาณ5ตัวเอ้ยประมาณ6ตัว
คือด่านนี้แนะนำให้มีเพื่อนที่อัพไปทาง mastermind แบบชี้ไกลๆหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลย
ครับผม ครับผม
โอ้ตัวนี้นะครับมีสิทธิ์ฆ่าได้นะเนี่ยตัวนี้ตัวขวาสุดเนี่ยแต่ว่า
ผมทำมอเตอร์ไมล์ตอนนี้ทัน
เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งก่อน
เอ้ยเขาสงสัยอะไรอ่ะ
อ๋อเขาทำเนี่ยสบู่ตกครับ
สงสัยพี่เอง
ตะบู
อ๋อสบู่ตก
เอาไงจะเสี่ยงฆ่าตัวนี้ไหมฆ่าตัวที่อยู่ห่างที่สุดเนี่ย
งานเข้า
พี่อย่าพึ่งมาเดินมาพี่
ได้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 
อย่าพึ่ง
เอาให้ชัวร์เลยกันถ้าอย่างนั้น
ผมดูก่อน มันเดินมาใกล้ๆกันอ่ะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันเราต้องรีบยิงอ่ะพี่ มันไม่อยู่ใกล้พี่
เราต้องหาตัวที่มันไม่ได้มองมา
รอมาเดินกลับ รอมาเดินกลับ
อันนั้นมีสิทธิ์เข้าซอยครับมีสิทธิ์เข้าซอยตรงนั้น
ดูไว้
ซอยอร่อยนะครับข้าวซอย
อืม
เข้าแล้วครับเข้าซอยแล้วครับ
ครับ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 
แต่ระวังนะต้องให้ไปเดินไปไกลลึกกว่านั้นต้องลึกกว่านั้นหน่อย
ต้องลึกด้วยฮะ
รอมันเลี้ยวเลยก็ได้ครับ
ได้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 
เราส่งมาที่ผมแบกเองก็ได้
ถ้าลงไปขนาดนั้นน่าจะเลี้ยวแล้วแหละ
อ้าวนิ่ง
ถ้าพลาดผมตอนนะ
อ้าวมันนิ่ง
จัดเลยครับจัดเลยไม่มีใครเห็นแล้วครับจัดเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอเค
เก็บศพครับเดี๋ยวผมไปเก็บเองครับเดี๋ยวเอาศพมาให้ผมเดี๋ยวผมแบกไปทิ้งให้
ครับผม
โอเคครับเอามาเก็บครับ
ตรงนี้ไปไงวะ
กำ เป็นกัปตันภาษาอะไรครับ
เป็นไงครับ
กัปตันภาษาอะไร
กัปตันยังไม่คุ้นเส้นทางครับ โยนข้ามมาได้ไหม
ไม่ถึงว่ะพี่
กำ
มันถุงศพพี่มันไม่ใช่ถุง
ไม่ เดี๋ยวพี่เดินไปเอาให้
นี่ฮะ
มาทิ้งมานี่ทิ้งไว้เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
ผมไว้ตรงเนี้ย ผมไว้ใต้บันไดพี่
โอเคไม่มีปัญหาพี่แบกต่อ
เชี่ย ขี้
พี่น้องจะเสี่ยงมาละพี่
เฮ้ยมาเฮ้ยมันจะเข้าซอยเปล่าวะ
ตัวเนี้ยมุมผมยิงได้
ยัง
เฮ้ยมาหรือเปล่าข้าวซอยข้าวซอย
แป๊บนึงยังเสียงไม่ได้
มันยังไฟแดงอยู่ครับ
เพราะเวลามันเป็นศพเนี่ยมันจะค่อนข้างมองได้เห็นพวกนั้นจะมองเห็นเรื่องไฟ
เฮ้ยข้าวซอย
เฮ้ยเข้ามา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 
เข้ามาเข้ามาแม่ไปปิดประตูอยู่
พลาด
แม่ไปปิดประตูอยู่
ถ้าพลาดผมยิงนะ
เอาแล้วพี่ผงศพผมหมดแล้ว
เก็บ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  มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาเปลี่ยนตำแหน่งกับพี่ก็ได้
หมดแล้วเหมือนกันครับ
ถ้าใครถุงศพหมดอ่ะเพราะพี่ยังมีถุงศพอยู่ที่ยังไม่ได้ใช้
เอาพี่เอาพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมเฝ้าตรงนู้นฮะ ผมหมดตำแหน่งแล้ว ผมหมดแล้วไงไปไปไป ต้องมีคนคอยชี้ต้อง คอยเก็บศพคอยเก็บไอ้คนหลุดแท็กอีก ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเก็บได้นะไอ้ตรงใกล้ๆรถไฟฟ้า ฮะมันหยุดมันแท็ก
คือมันมีตัวมองอยู่ไง
อ๋อ
พี่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะ
หลอดไฟตัวนี้ผมอยากยิงทิ้งมากเลยเนี่ย
ยังไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะมองถึงหรือเปล่าไงเดี๋ยวกลัวมันจะมองถึง โอเคฆ่าได้แล้วครับเดี๋ยวพี่เอง
เอาละครับเก็บแล้วครับ
นกความรวดเร็วพี่
เสร็จแล้ว
พี่มองอยู่ไงว่าให้มันหันไปไม่ให้หันมาตรงนี้ให้หมด แล้วค่อยฆ่า
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ปะวะ มันไม่มา
ผมชี้ไกลๆไม่ได้หรอ
โอเคอย่างน้อยก็ หมดไปเปราะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไปชี้ให้ครับพี่ชี้ไกลอยู่
มันเดินมามันเดินมามันเดินมา
ครับผม
ตัวนู้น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 ตัวที่เดินไปตรงนู้น
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
นู้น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 ชี้ให้แล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ผมรอมันเลี้ยวก่อนผมรอมันเลี้ยวแล้วผมค่อยยิง
มันอาจจะไม่เลี้ยวมันอาจจะไม่เลี้ยวเอ้ยยิงได้ยิง
มันไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยว
เลี้ยว
ได้ยิงได้แล้วยิงได้แล้วยิงได้เลย
ได้แล้วนะ
เก็บศพเก็บศพ
แล้วครับให้ไวครับให้ได้1 ล้านบาท
ครับผม เรียบร้อยครับ
เสียงเพลงดั่งใจความรู้สึกของวันนี้ครับ
มีคนจะเข้าซอยครับ
เข้าซอยเยอะ
อ้าวเรียบร้อยครับ
เข้าแล้วครับ
โดนแน่
ตัวนี้หันหลังอยู่ตัวนี้หันหลังอยู่สามารถฆ่าได้นะ
อ่ะ คนแม่นปืนยิงเลย
ลงไปแล้วยิงได้เลยครับมันมองไม่เห็นแน่นอนยิงเลยครับฆ่าเลยครับ
มันยังไม่มาพี่
มันจะถึงแล้วต้องวิ่งไปฆ่าเลยโอเค
เก็บเองเก็บเองเก็บเอง
มาครับ เอาศพมาครับ
ตัวนี้นะถ้าตัวนี้มันเดินไปในตำแหน่งที่
เดี๋ยวยัดไว้ตรงนี้ก่อน
ตำแหน่งที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าโกดังฆ่าได้เลยตัวนี้
ที่จริงเอาศพไว้ตรงนั้นก็ได้ดีที่สุดแล้ว
ตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัวพี่
อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับนอกนั้นอยู่เหลือแต่ในโกดังแล้ว
ให้ผมหามุมยิงไหม
ต้องรอให้มันอยู่ในตำแหน่งที่คนในโกดังไม่เห็นก่อนครับแต่ตอนนี้มันพยายามมันเดินอยู่แต่หน้าโกดังนั่นๆๆๆมันน่าจะเดินไปแล้วนะ
เฮ้ย
เดินแต่อยู่หน้าโกดังอ่ะก็เลย ยากอยู่
เฮ้ยสงสัยใครอ่ะ
สงสัยพี่ครับสงสัยพี่ ได้ละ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 
พี่ได้มุมยิงครับพี่
เอาเอ้ยมันจะเข้าซอยครับ
ได้แล้วฆ่าเลยฆ่าเลย
โอ้โหเสียงตายอย่างทรมาน
โหมีเอฟเฟกต์ด้วย
body bag หมดแล้วเอามาออกมาได้แล้วครับออกมา
ดีนะไม่ฝากลูกเมียข้าด้วย
ใครมี body bag ครับใครมี body bag มาก
ผมไม่มีแล้วครับ
ผมหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดกันแล้วนะนั้นมารอตรงนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลย มาฝั่งนี้กันให้หมดมาฝั่งพี่ให้หมด ตอนนี้ข้างในปัญหาคือตอนนี้ข้างในมี5ตัวนะครับ
เราต้องยิงให้เร็วครับ
ห้าตัว
ผมถือปืนส่งกระบอกได้ไหม
อย่างที่พี่ชี้ไว้นะ5ตัว มันต้องมีคนมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่พี่อยู่ตรงนี้และยิงทะลุ2ตัวมันจะมียืนอยู่ซ้อนกันอยู่2ตัวและยิงในตำแหน่งเดียวกันและยิงรัวๆๆๆๆเลยต้องหาตำแหน่งที่มันยืนซ้อนกันนะครับ
รัวๆแล้วก็เลียรัวๆเลียรัว
เรือ
เรียนรู้
มีอะไร
แล้วพี่ดูจากข้างในแล้วเนี่ย ตัวนี้ยิงได้แล้วเนี่ยตัวขวาเนี่ยแ
ๆใช่
ตัวขวายิงได้
ม่งหลบอยู่ตรงหลัง นั้นเดี๋ยว ยิงเขาตัวขวาก่อนเลยนะ พี่ว่ามันไม่น่าจะเห็นนะ
แป๊บพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่มันเดินลงมามันเดินลงมา
มาตำแหน่งด้วยกันก่อนมาตำแหน่งด้วยกันก่อน เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง
มากันหมดแล้วครับเนี่ย
เตรียมยิงนะเตรียมยิงนะเตรียมยิงนะ
ครับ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 
เดี๋ยวพี่ยิงตัวขวาก่อนอ่ะยิงตัวขวาก่อน
อ่ะ
ยิงเลย อ่ะทีนี้เล็งทีละตัวครับ
เอาเลยครับ
ใครตัวบน
ผมขอตัวบน ผมขอ
ผมซ้าย
เฮ้ย
ข้างล่าง
ผมไม่มี
เฮ้ยตัวขวา
ซ้ายล่าง
มุมยิงผมไม่มีมุมยิง
เดินมา
ตัวขวาเดินมาแล้ว
ผมไม่มีมุมยิง ผมไม่มีมุมยิง
โอเค
โอเคต้องเก็บแล้วแหละ
เก็บ
ซ้ายซ้ายซ้ายบนอ่ะซ้าย
2ตัวข้างล่างเลยครับเก็บ2ตัวข้างล่าง
เอา เอา
สายบน
เก็บ 2
ตัวซ้ายเฮ้ย
ไม่มีมุมยิงครับ
ตัวข้างล่างเก็บ2 ตัวข้างล่าง
สายบนไม่มีมุมยิงครับ
เก็บเลยครับเก็บเลย โอเคครบ
จบครับ
เรียบร้อยครับ
จบครับ
โอเคครับโอ้ย
เคลียร์ครับ
เหี้ย ขี้แล้ว เปิดใจ โดยัง
จะบอกให้
ไปครับ
สบาย
ว่าเราสามารถวาง C4 ได้นะครับผมลองมาแล้ว
ครับผม
แล้วก็บึ้มแล้วก็ตำรวจก็มาใช่พี่
เอ้
อันนี้จริงๆมันไม่ต้องเตลก็ได้นะครับแค่ทำให้ดูแบบขำๆครับ
ครับขำๆ
แหกกฎเกมนิดหน่อย
ครับ
ครับขำๆเยี่ยวเล็ดครับ
เยอะ
Stealth ไปก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
ใช่
Stealth ไปก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ
ใช่ครับ
คือในโกดังอะครับมันจะมีตัวพวกนี้อยู่ประมาณสี่ตัวขึ้นไปครับอย่างน้อยต้องสี่ตัวขึ้นไปแน่นอนลอง ถ้าเล่นน้อยกว่าสี่คนนี้ผมว่ามันยากอยู่ครับ
ยากยากมันต้องเล่นเป็นทีมจริงๆต้องหาทีมมาเล่นกันนะคนรู้จักอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าจะ stealth กันจริงๆพามาสี่คน ครับใช่ต้องคนรู้จักเท่านั้นนะครับ
ใช่ฮะ เวลารู้จักกันแล้วก็ต้องไปหลังของหลังเซเว่นครับ
คนนอกนี่ พาแตกแน่นอน
อ่า ฮะ
หืม
ไปทำอะไรเซเว่นไปทำอะไรเซเว่น
อะไรเซเว่น
อ๋อ นัดกันไปเที่ยวครับไปบิ๊กเม n เทนนะฮะ ไม่ก็ไปจีเนี่ยครับไปงานคอนเสิร์ตจีนีเรคคอร์ดครับ ที่ใกล้จะถึงตอนนี้
พี่ผมครับพี่มันมีโหมด
เออ
friendly fire ป่ะพี่
ไปด้วยไฟ
เออ ผมว่าคนอัดคลิปท่าทางจะเพ้อเจ้อแล้วนะครับ
เผื่อจะ อย่าถือสาคนเมาครับ
สติสตังค์ไม่ค่อยจะดีอะไปถือสาเขาครับ
โอ้โหเอาพูดอย่างนี้ต่อยกับผมดีกว่าพี่ เอาจริงอะ
เออโหดจริงเลย
เอ้ยนี่ เพราะว่าไว้ยิงปืนเล่นก็สบายแล้วนะ เอ้ยตรงหอตรงนั้นใช่ไหมครับที่มันเนี่ยครับ ที่เขาเป็นนี่กันนะ ผมยิงเล่นแล้ว
เออที่คนที่
ไอเวล 255
กับ
เออ 255พี่
กัปตัน255 เขาขึ้นไป
กัปตัน255
กุ้มใจเจอเวล255
ผมไม่รู้ครับ
เขาขึ้นไปบนหอนั้นได้ไงไม่รู้นะ
เขามีพลังงานบางอย่างไงพี่
เขาใช้ เขาใช้สูตร GTA พี่เคยเห็นไหมเออสูตรบิน แกนทีมออโต้อะ
สุดบิน
เขาทำให้พี่ตูนภูมิใจครับ
โอ้โหสายฝันที่ตรงเป็นจริงแล้วครับ
<laughs>
ให้ตายเถอะ เฮ้ยแต่ก็ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ตาย
คือ
สบายเลย
การ stealth อะครับการ stealth แบบนี้เราพยายามมองตำแหน่งการมองของการ์ดหรือว่าพวกแก๊งอะครับให้ดี
ครับผม
เด็กแว้นเนี่ย
เด็กแว้น
มันจะช่วยให้
เด็กแว้น
ทำไมมันต้องเด็กแว้นวะ
เราฆ่าได้อีกตัวหนึ่ง
จริงๆเขาหน้าตา
เขามีความ
นี่แหละ
เขาไม่เด็ก
ฝังหลัก
ครับแก๊
แว้นนะ
ฝังใจอะไรกับเด็กแว้น
เออ
เขาเรียกกัน biker อะพวกเนี้ย
งเด็กแว้นของจริงครับ
พี่ไปดูในเว็บอะนะเขาเรียกกัน
biker
biker
ผมนึกว่ายี่ห้อ
ไม่รู้ครับแต่
อะไรพี่
จักรยาน
ผมไม่รู้ว่า
บ้าน
นั้น
เขามีความ
เราเรียกเด็กแว้นพี่
<laughs> ผมนึกว่ายี่ห้อจักรยานแล้วนะ
ไบเกอร์
biker
bicycle biker bicycle
ไม่ มันเขียน biker อ่ะ
biker อันนี้ผมเรียก bicycle
เขาขั บ chopper พี่แล้วขับ
ใช่ chopper
อ่าใช่
อ่า
เขาเรียกกัน
รถโค้งโค้ง
แล้วเราขับ
อ่า
อะไรครับ
chopper แล้วอะไรต่อครับ
แล้วเราขับอะไร
ผม
รถก้างปลาครับ
รถกลางปะ เราขับรถตู้นะกับเฮลิคอปเตอร์ครับรวยไปแล้ว
อันนี้เราจะอัดไปถึงยันด่านสุดท้ายเลยเหรอหรือว่าเอาแค่ด่านแรก
เราอาถึงแค่ day แรกแล้วก็จุดแค่นั้นแหละเพราะว่าด่านสองด่านสามมันก็นี่มันได้อยู่กันอยู่แล้ว
โอเค มัน
มัน stealth ได้กันอยู่แล้วพี่
ได้อยู่แหละ
อืม
อืมอืม
นี่ครับน่าหรือเชื่อก็ได้หรือเชื่อได้ครับโอ้โหเอาแล้วกดผมกดพิมพ์ทำไมวะ
น่าเลยใช่
คือตะแบงครับ
คือตะแบง
คือทีมเราตะแบงครับ
อืม
ไปครับคือรถครับผม
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเล่นยิงสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อี
คลิปนี้ทำ
เย
มาเพื่อขำๆนะไม่มีอะไรมาก
้ เห็นไหม
ฮะ
บอกแล้วอย่าให้ถึงมือกัปตัน
ต้องให้กัปตันลงมือเอง
เออกัปตันลงมาเองเสร็จเลย
ต้องให้กัปตันลงมาเล่น
เสร็จเลยคราวนี้
กัปตันนี่ขลังจริงๆ
อุ้ยเกือบเวลแล้วโว้ย